พระพุทธรูปไม้ปางจงกรมแก้ว ความสูง 9 เมตร แกะสลักมาจากต้นไม้ใหญ่เพียงต้นเดียว ถ้ามีธรรมะ มีศรัทธา ปาฏิหาริย์จึงเกิด ความสำเร็จและสมปรารถนา จะตามมาเป็นลำดับ สวัสดีครับวันนี้รายการพญานาคทีวีนำเสนอวัดที่สวยงามดังต้องมนต์สะกดและเก่าแก่อย่างยิ่งครับนั่นคือวัดหลวงขุนวินครับ ตั้งอยู่ตำบลดอนเปาอำเภอแม่วางจังหวัดเชียงใหม่โดยมีหลวงพ่อจรัญทัคคยาโนเป็นเจ้าอาวาส วัดแห่งนี้มีประวัติความเป็นมาที่น่าสนใจเล่ากันว่าในสมัยครั้งพุทธกาลพระพุทธเจ้าได้เสด็จจาริกมายังแคว้นสุวรรณภูมิครั้นมาถึงที่ตั้งของวัดขุนวินในปัจจุบันก็มีชาวไร่คนหนึ่งชื่อว่าปู่หลานได้กราบทูลขอพระเกศาธาตุจากพระพุทธองค์และนำมาสร้างเป็นพระเจดีย์บรรจุเอาไว้ ต่อมาวัดก็ตกอยู่ในสภาพรุ่งเรืองบ้างเสื่อมโทรมบ้างตามกาลสมัย จนมาถึงปีพ.ศ. 1800 พม่าตีเมืองเชียงใหม่แตกและวัดแห่งนี้จึงกลายเป็นวัดร้างเกือบ700 ปี จนถึงปีพ.ศ. 2497 ครูบาอุ่นเรือนสุภทุโธลูกศิษย์ครูบาเจ้าศรีวิชัยได้มาบูรณะวัดแห่งนี้ให้เจริญรุ่งเรืองอีกครั้ง วัดแห่งนี้อยู่ไกลจากชุมชนไฟฟ้าเข้าไม่ถึงทางวัดต้องใช้กระแสไฟจากพลังงานแสงอาทิตย์ เดิมไม่มีถนนเข้าถึงวัดมีเพียงรอยทางที่คนเดินผ่านประจำเท่านั้นหลวงพ่อจรัญและชาวบ้านค่อยๆบูรณะกุฏิและศาลาต่างๆ เมื่อเดินทางมาถึงวัดขุนวินก็สามารถรับรู้ได้ถึงพลังศรัทธาผ่านงานศิลป์อันวิจิตรงดงามเริ่มตั้งแต่บันไดทางพญานาคขนาดใหญ่งานปูนปั้นสีขาวที่สร้างได้อย่างน่าเกรงขามขั้นบันไดคล้ายเกล็ดของพญานาคและดูมีมนต์ขลังบวกกับมอสที่ขึ้นเกาะอยู่ตามที่ต่างๆสร้างความสดชื่นร่มเย็น และนี่คือบริเวณหน้าพระอุโบสถจุดที่สะกดทุกสายตาให้ชื่นชมกับความอ่อนช้อยงดงามที่อยู่เบื้องหน้าสถาปัตยกรรมแบบล้านนาไทยที่สร้างขึ้นจากไม้ทั้งหลังประดับด้วยงาแกะสลักอันวิจิตรงดงามตั้งเด่นเป็นสง่าห้อมล้อมด้วยความเขียวขจีของป่ารอบด้านพระอุโบสถแห่งนี้ถูกเรียกว่าอุโบสถพระนอน ภายในมีความงดงามของงานศิลป์ให้ได้ชื่นชมอยู่แทบทุกตารางนิ้วและพื้นที่ตรงกลางมีพระพุทธรูปไม้ปางปรินิพพานที่แกะสลักอย่างสวยงามประดิษฐานอยู่เพื่อให้พุทธศาสนิกชนได้เข้ามาสักการะ และบริเวณใกล้เคียงกันมีอุโบสถพระยืนที่ภายในประดิษฐานพระพุทธรูปไม้ปางจงกรมแก้วความสูง 9 เมตรแกะสลักมาจากต้นไม้ใหญ่เพียงต้นเดียวเป็นความน่าอัศจรรย์ของการสร้างสรรค์งานพุทธศิลป์อันล้ำค่า ให้ได้เที่ยวชมในบรรยากาศแวดล้อมด้วยธรรมชาติเป็นเหมือนพื้นที่พักผ่อนสงบจิตสงบใจใครจะเชื่อล่ะครับณพื้นที่กลางป่าท่ามกลางธรรมชาติแบบนี้จะมีวัดที่สวยงามอย่างวัดขุนวินแห่งนี้หลบซ่อนอยู่อย่างสงบ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมและทีมงานด้วยนะครับ ผมสัญญาว่าจะพาไปชมที่ที่สวยงามแบบนี้อีกนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ เพราะมีหัวโขนจึงมีคนคบหา เมื่อขาดหัวโขนจึงขาดคนศรัทธาอำนาจและวาสนาเป็นของมายาไม่ยั่งยืน